สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอย่าหาทำชายจีนอมหลอดไฟทำกรามหลุดติดอยู่ในปากนานสองชั่วโมงอ้างแค่ลอง challenge สำนักข่าวต่างประเทศรายงานกระแสไวรัลในโลกออนไลน์กำลังฮือฮากับวิดีโอที่ถูกอัปโหลดในโตอินของประเทศจีนโดยชายคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นที่ห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลเจ้อเจียงพร้อมกับฐานสกรูของหลอดไฟที่ยื่นออกมาจากปากของเขาเหตุลอง challenge เล่นแปลกๆตามวิดีโอที่เห็นในออนไลน์อย่างขาดการไตร่ตรองซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบห้ากรกฎาคมนักผจญเพลิงของหน่วยดับเพลิงและกู้ภัยเมืองหยูเหยาในเมืองเจ้อเจียงประเทศจีนต้องเผชิญกับกรณีการช่วยเหลือที่แปลกประหลาดที่สุดกรณีหนึ่งชายท้องถิ่นที่เอ่ยนามเพียงว่านายเฉินบุกเข้าไปในสถานีดับเพลิงและพยายามอธิบายบางอย่างให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงฟังซึ่งอย่างไรก็ตามปากของเขานั้นถูกปิดด้วยผ้าขาวผืนใหญ่และแทนที่จะเป็นคำพูดชายคนดังกล่าวกลับทำได้เพียงแค่ส่งเสียงอู้อี้เท่านั้นหลังจากถอดผ้าออกสาเหตุของการพูดผิดปกติของเขาก็ชัดเจนขึ้นนายเฉินมีหลอดไฟ แอล อี ดี ยื่นออกมาจากปากและพยายามขอความช่วยเหลือซึ่งเป็นงานที่ยากเกินไปสำหรับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงหลังจากตรวจสอบปากของชายคนนั้นและประเมินสถานการณ์เจ้าหน้าที่ดับเพลิงตัดสินใจว่าการพยายามดึงหลอดไฟออกนั้นเสี่ยงเกินไปเพราะฟันหน้าขบเข้ากับปลายหลอดไฟอย่างแน่นอาจทำให้ปากของนายเฉินเสียหายได้หากหลอดไฟแตกพวกเขาจึงพานายเฉินส่งโรงพยาบาลประชาชนอยู่เหยาทางทีมแพทย์พบว่านายเฉินไม่สามารถอ้าปากได้กว้างพอที่จะถอดหลอดไฟออกได้อย่างปลอดภัยและกรามหลุดเรียบร้อยแล้วดังนั้นแพทย์จึงใช้เครื่องเปิดปากแบบพิเศษเพื่อคลายกรามครั้งหนึ่งและถอดหลอดไฟออกอย่างปลอดภัยสำเร็จนายเฉินบอกแพทย์ว่าตนเองมีหลอดไฟติดอยู่ที่ปากมานานสองชั่วโมงแม้เขาพยายามเอาหลอดไฟออกด้วยตนเองแต่ไม่สามารถอ้าปากได้มากพอให้หลอดแก้วลอดผ่านฟันไปได้อย่างปลอดภัยเขามีปัญหาในการกลืนและการพูดดังนั้นเขาจึงตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญสำหรับเหตุผลที่เขานำหลอดไฟเข้าปากตั้งแต่แรกชายวัยกลางคนกล่าวอย่างสบายๆว่าตนเองดูใครบางคนทำ challenge ในวิดีโอและต้องการดูว่าเขาจะทำได้ไหมขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ